สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พามาชม เรือบรรทุกสินค้าอีกหนึ่งลำนะครับ ลำใหญ่เลยครับสำหรับลำนี้ สายการเดินเรือของ Evergreen ฮะ Ever Urban ครับ ดึงเข้ามาจะใช้เรือ truck นะครับ ลากดึงเข้ามา ท้ายเรือก็กี่ชั้นเนี่ยเจ็ดชั้นนะครับ เดี๋ยว จะ ลอกหน้าก่อนนะครับ มีนำร่องนะครับ หรือว่าไพลอตนะครับประจำการอยู่บนเรืออยู่
บอมบอมเอาเอาน้องลิ้นมาได้บอมน้องลิ้น
เรือไม่มีเบรกนะเพื่อนๆ ต้องใช้ ใบจักรขับเคลื่อนออกมา ตีน้ำสวนทางไปนะครับ บนเรือก็มีนำร่องนะครับ หรือว่าไพลอต ขึ้นมาอยู่ประกบอยู่นะครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ตอนนี้ระดับน้ำก็ลงเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ดูจาก เดี๋ยวเนี่ยนะฮะ ลง เนี่ยครับ หลุดจากตัวซีกาดตรงนี้ก็ประมาณเมตรหนึ่งครับ ท้ายเรือสี่เบนะครับ แต่ว่าเบท้ายไม่มีตู้มา ลำนี้ discharge load นะครับ สี่พัน นะครับ สี่พัน กว่า ขึ้นลงนะครับ บน บนฝาก็เป็นตู้ยาวซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตู้สั้นก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในระวางนะครับ ในระวางนับจากไอ ฝาเรือลงไปใต้ท้องเรือก็ประมาณเก้าชั้นนะครับ เก้าชั้นนับจากริม ริมน้ำไปริมบกก็สิบห้าแถวนะครับลำนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสะพานเดินเรือนะครับ ห้องลูกเรือห้องควบคุมสั่งการต่างๆ อยู่บนเรือหมดเลยนะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้ ก็ใช้ชีวิตอยู่บนเรือนะฮะ ไพลอตอยู่ด้านบนนะครับ เอ่อเรือทุกลำที่เข้ามาในร่องน้ำก็ต้องมีไพลอตนะครับ หรือว่านำร่อง นำเรือประกบเข้ามาฮะ เพราะว่าความชำนาญงานในแต่ละร่องน้ำร่องน้ำของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันฮะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็มีเรือ ดูดโคลนดูดทรายอยู่นะครับ ลำนี้ เริ่มแล้วครับ ตีน้ำเบรกเรือนะฮะช่วยเบรกเรือไปในตัว ใบจากตัวเดียวแต่ว่าพละกำลังแรงม้านี่ เยอะมากๆนะฮะ สามารถขับเรือ ที่น้ำหนักแสนแสนตันได้นะครับ หัวเรือก็ ระบายน้ำในถังอับเฉานะครับออกมาเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะทำให้เรือเบานะครับ แล้วก็สามารถที่จะโหลดสินค้า กลับเข้าไปได้ในน้ำหนักที่เยอะขึ้นนะครับ ในท่ามารอรับนะครับ มีอยู่หลายท่าเทียบเรือนะครับที่บรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังแห่งนี้ A B C D นะครับ แล้วแต่ว่าสายการเดินเรือของแต่ละประเทศของแต่ละลำ ก็เข้าเทียบท่าไม่เหมือนกันนะครับ สองร้อยกว่าเมตรนะครับสองร้อยเก้าสิบกว่าเมตร ความยาวตั้งแต่หัวเรือไปจนถึงท้ายเรือนะครับไม่เกินสามร้อยเมตรครับ ถ้าเกินกว่านี้เข้าไม่ได้นะครับเพื่อน ต้องไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกท่าเทียบเรือหนึ่ง สักพักก็ยิงลงมาแล้วครับเป็นเชือกนะครับเชือกนำร่องเลย เดี๋ยวยิงลงมานะครับเป็นเชือกนำนะครับ ยิงลงมาก่อน เชือกหลักก็ตามลงมาฮะ ลูกเรือให้สัญญาณแล้ว มาแล้วครับเชือกเชือกหลักนะครับนี้เชือกสมอบกครับ เดี๋ยวจะมาขึ้นกับปุ๊บ อยู่ด้านล่างนะครับ โดยใช้ รถนะครับในการลากอยู่ คนดึงไม่ไหวนะครับเพราะว่าเส้นหนึ่งก็ เท่ากับขาเลยนะครับ ต้องให้พี่ๆในท่าใช้ รถนะครับลาก ก็ใช้เวลาขึ้นเชือกประมาณสิบห้านาทีนะครับถึงยี่สิบนาที หัวเรือห้าเส้นนะครับท้ายเรืออีกห้าเส้น ห้าเส้นนะครับหัวเรือห้าเส้นท้ายเรือห้าเส้น อีกลำก็กำลังเข้าเทียบนะครับ ท้ายเรือ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับลำนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เรือบรรทุกสินค้าเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ ถ้าทันดูตอนบรรยากาศตอนเรือออกก็จะเอามาฝากให้เพื่อนๆนะครับ ไปก่อนครับเราเจอกัน อี พี หน้าลำหน้าครับ